สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Do series gun อีกแล้วนะครับวันนี้เนี่ยเรื่องที่ผมจะมาพูดคุยกับสมาชิกทุกๆท่านเนี่ยก็คือเรื่องของมารยาทในการที่จะเข้าไปเลือกซื้อปืนในร้านปืนนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านไหนก็ตามนะครับผมเราควรที่จะปฏิบัติตัวยังไงนะครับเมื่อเข้าไปขอดูปืนขอเลือกซื้อปืนจากร้านปืนนะครับเชื่อว่าพี่ๆหลายท่านนะครับก็คงจะเคยเข้าไปตามร้านปืนต่างๆนะครับเพื่อที่จะเข้าไปเดินเลือกดูปืนดูยี่ห้อดูรุ่นที่เราเนี่ยต้องการจะหาซื้อมาใช้นะครับแล้วเมื่อเข้าไปในร้านปืนเนี่ยเมื่อขอทางร้านปืนเนี่ยดูอาวุธปืนรุ่นที่เราต้องการเอามาลองจับลองดูว่าเฮ้ยเราชอบจริงหรือเปล่ามันถนัดมือไหมเมื่อเราจับถือแล้วเนี่ยมันศูนย์เล็งเป็นยังไงขนาดของปืนเป็นยังไงเข้ากับมือไหมร้านปืนส่วนใหญ่นะครับก็จะยินดีนำปืนเนี่ยมาให้เราเนี่ยได้ลองจับลองถือดูนะครับแต่เราควรจะจับถือปืนยังไงนะครับในเมื่อเราอยู่ในร้านปืนไม่ได้เป็นสนามยิงปืนแล้วก็มีคนอยู่ในร้านเนี่ยมากมายด้านนอกร้านเนี่ยก็มีคนอยู่มากมายเลยครับเดินผ่านไปผ่านมาจากประสบการณ์โดยตรงของผมนะครับตอนที่เข้าไปเลือกดูปืนเนี่ยเมื่อขอร้านปืนดูว่าพี่ครับผมอยากจะขอดูปืนกระบอกนี้หน่อยอยากจะขอลองจับลองถือหน่อยร้านปืนก็ยินดีครับที่จะนำปืนเนี่ยมาให้ลองจับดูนะครับแต่เมื่อผมจับแล้วเนี่ยเอามาลองขึ้นศูนย์เล็งดูเนี่ยก็ค่อนข้างเกร็งครับส่วนตัวเนี่ยค่อนข้างเกร็งว่าเฮ้ยแนวปืนของเราเนี่ยมันจะปลอดภัยไหมเมื่อผมเนี่ยได้ทำการลองที่จะเล็งดูเนี่ยก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยปลอดภัยนะครับเป็นความรู้สึกของผมเองรู้สึกว่ามันไม่ค่อยปลอดภัยเพราะว่าในร้านปืนเนี่ยก็มีคนอยู่จะหันไปทางไหนเนี่ยก็มีคนการที่จะนำปืนขึ้นมาลองเล็งดูเนี่ยมันก็จะต้องหันไปนะครับในทิศทางที่ปลอดภัยแต่มันมีคนอยู่เยอะมากนะครับจะหันไปทางไหนเนี่ยก็เจอแต่คนก็เลยสงสัยว่าเราเนี่ยจะต้องทำตัวยังไงนะครับเมื่ออยู่ในร้านปืนผมเนี่ยจะต้องขออนุญาตเล่าให้ฟังก่อนนะครับว่าร้านปืนทุกร้านนะครับจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าปืนที่อยู่ในร้านเนี่ยทุกกระบอกเนี่ยจะไม่มีกระสุนทางร้านเนี่ยจะแยกไว้เลยครับปืนที่ตั้งโชว์นะครับแล้วก็ปืนที่จะให้ลูกค้าเนี่ยได้ลองจับลองถือดูเนี่ยจะอยู่ด้านหน้าร้านนะครับส่วนตัวกระสุนเนี่ยจะถูกเก็บเอาไว้อีกที่หนึ่งอาจจะเป็นหลังร้านหรืออาจจะเป็นชั้นบนของร้านเลยโดยที่จะไม่มีการนำมาอยู่ใกล้กันเด็ดขาดนะครับอันนี้คือส่วนที่ร้านปืนเนี่ยจะรู้แล้วก็ทำอย่างนี้อยู่แล้วนะครับทุกๆร้านและเมื่อร้านปืนนะครับได้นำปืนมาเนี่ยให้เราได้ลองจับลองถือดูเนี่ยเขาก็จะส่งปืนมาให้เราครับอันนี้เป็นบีบีกันนะครับแล้วก็มันจะอยู่ในลักษณะนี้ครับใส่แมกกาซีนเอาไว้ไม่ได้ถอดออกแล้วปืนก็จะอยู่ในลักษณะนี้เลยเพียงแต่ว่าไม่ได้ขึ้นลำทางร้านเนี่ยไม่ได้ขึ้นลำปืนทุกกระบอกนะครับถ้าเราอยากจะลองจับก็โอเคจับได้ครับจับถือได้จับมาลองกริปดูได้อยากจะลองเล็งดูก็ได้แต่ก็อาจจะหันไปในทางที่ไม่มีคนนะครับซึ่งถามว่าสำคัญไหมสำคัญครับในเรื่องของกฎความปลอดภัยแต่ถามว่าร้านปืนแคร์ไหม ส่วนใหญ่ร้านปืนเนี่ยไม่ค่อยจะสนใจครับเพราะว่าเขารู้อยู่แล้วครับว่าปืนของเขาเนี่ยทุกกระบอกไม่มีกระสุนเพราะว่าแยกกระสุนออกไปไว้อีกที่หนึ่งแล้ว แล้วก็ปืนเนี่ยเขาจะตรวจเช็คตลอดเวลาครับทุกเช้าทุกเย็นก่อนที่จะนำออกมาก่อนที่จะเก็บนะครับเขาก็เลยมั่นใจว่าปืนเนี่ยมันไม่มีกระสุนถ้าหากว่าเป็นปืนที่เพิ่งส่งมาจากมือของผู้ที่ดูแลร้านนะครับส่งมาให้เราเนี่ยทางร้านเนี่ยก็จะไม่ได้สนใจเท่าไหร่นะครับในเรื่องของแนวปืนเพียงแต่ว่าผู้ที่ได้ลองจับเนี่ยก็จะรู้สึกกังวลเองนะครับว่าแนวปืนเนี่ยมันจะไม่ปลอดภัยเวลาที่เราลองจับลองกริปลองเล็งลองอะไรดูอย่างเงี้ยครับในตอนที่ผมไปเลือกเนี่ยผมก็ขอลองจับดูนะครับขอลองเล็งดูทางร้านก็ยินดีครับโดยที่ทางร้านเนี่ยสบายๆมากเลยครับโดยที่มีพนักงานของร้านเนี่ยนั่งกินข้าวดูโทรทัศน์อยู่ไม่ได้สนใจเลยแล้วก็ไม่ได้กลัวด้วยนะครับแล้วถามว่าสิ่งที่ควรทำที่สุดนะครับเมื่อลองจับถือปืนเนี่ยควรจะทำยังไงก็ง่ายๆเป็นกฎเหล็กความปลอดภัยเบื้องต้นเลยครับก็คือจับมาเนี่ยนิ้วจะต้องไม่อยู่ในโก่งไกปืนแบบนี้นะครับส่วนที่สองถ้าเราอยากจะลองจับลองเล็งดูเนี่ยก็ให้พยายามกดลงพื้นเอาไว้นะครับเล็งให้ต่ำเอาไว้กดลงไปที่พื้นคนในร้านเนี่ยเมื่อเห็นเราทำอย่างนี้เนี่ยก็จะไม่กังวลสักเท่าไหร่นะครับว่าเฮ้ยแนวปืนมันจะหันมาหาเราหรือเปล่ารวมถึงตัวเราเองด้วยนะครับที่เป็นคนจับถือปืนอยู่เนี่ยก็จะไม่เกรงด้วยครับว่าเฮ้ยมันจะปลอดภัยหรือเปล่าก็พยายามเล็งลงต่ำเอาไว้ในส่วนที่สองนะครับที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือเมื่อไปที่ร้านปืนเนี่ยหยิบจับปืนมาแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันถนัดมันโอเค เล็งแล้วมันก็เข้ามือดีนะครับแต่เราเนี่ยอยากจะลองน้ำหนักไกเราจะต้องทำยังไงอันดับแรกเลยคือลองถามดูก่อนครับลองถามทางร้านดูก่อนว่าพี่ครับผมขอลองเหนี่ยวไกได้ไหมเพราะว่าบางร้านนะครับตอนที่ผมไปเลือกซื้อปืนเนี่ยเมื่อเข้าไปขอลองจับพอเขาส่งปืนมาให้เนี่ยเขาก็จะแจ้งก่อนเลยว่าอันนี้ให้ลองจับได้นะครับแต่ว่าห้ามเหนี่ยวไกแต่บางร้านก็ยินดีครับที่จะให้เราลองน้ำหนักไกดูแต่เราก็เกรงใจนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นปืนใหม่ครับปืนทางร้านเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าเราลองได้แปลว่าคนอื่นก็ลองได้นะครับแล้วทีนี้ทำไมบางร้านถึงยินดีให้เราลองเหนี่ยวไกดูบางร้านทำไมถึงบอกเลยว่าพี่ครับไม่เหนี่ยวไกนะผมเนี่ยลองคิดเล่นๆนะครับแล้วก็สรุปออกมาได้ว่าเหตุผลเนี่ยน่าจะเป็นที่ปืนเนี่ยมันเป็นปืนใหม่ครับร้านที่ยินดีให้เราลองเหนี่ยวไกเนี่ยก็คือร้านที่โอเคทางร้านเนี่ยใจดีแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรครับแต่ร้านที่แจ้งว่าพี่ครับขอไม่เหนี่ยวไกนะน่าจะเป็นเพราะว่าถ้าเกิดทางร้านเนี่ยให้เหนี่ยวไกทุกคนมาขอดูแล้วทุกคนขอเหนี่ยวไกแล้วทางร้านให้เนี่ยปืนเนี่ยพอเหนี่ยวไกมากๆมันก็เหมือนกับเราเนี่ยไดไฟถูกไหมครับมันก็อาจจะทำให้ปืนช้ำได้กลไกเนี่ยมีการขยับนะครับตั้งแต่เราขึ้นลำ เหนี่ยวไก มันมีการขยับของกลไกพอมันเป็นปืนที่เป็นปืนใหม่นะครับ เอามาให้เราดูเนี่ยถ้ามันเกิดการขึ้นลำและลองเหนี่ยวไกบ่อยๆเนี่ยนั่นแปลว่าปืนเนี่ยมันเหมือนกับว่ากลไกมันขยับไม่ได้เป็นปืนใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละทางร้านเนี่ยก็น่าจะคิดว่าไม่น่าจะเอาไปขายให้ลูกค้าเนี่ยได้ก็เลยน่าจะขอสงวนตรงนี้เอาไว้นะครับเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ปืนเนี่ยช้ำนะครับเรียกง่ายๆเลยเป็นการป้องกันไม่ให้ปืนช้ำสรุปแล้วนะครับง่ายๆเลยมารยาทในการที่จะเข้าไปในร้านปืนเนี่ยเมื่อขอดูปืนจากทางร้านเนี่ยก็คือแนวปืนเนี่ยพยายามกดลงพื้นเอาไว้นิ้วไม่เข้าโก่งไกนะครับแนวปืนชี้ลงพื้นจะลองจับลองเล็งอะไรดูได้ได้หมดเลยครับทางร้านยินดีส่วนเรื่องการลองน้ำหนักไกเนี่ยก็ ให้ขออนุญาตทางร้านก่อนละกันนะครับสอบถามดูว่าพี่ครับผมขอลองเหนี่ยวไกได้ไหมถ้าร้านไหนที่ไม่ให้เนี่ยก็อย่าไปฝืนครับไม่ให้ก็แค่ลองจับจับดูแต่ถ้าเกิดร้านไหนที่ใจดีให้ลองเนี่ยก็ลองด้วยความระมัดระวังแล้วก็เกรงใจทางร้านนิดนึงครับเพราะว่าเพราะว่าทุกคนเนี่ยมาลอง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 ดูเท่ากับว่าปืนของทางร้านเนี่ยก็เริ่มที่จะช้ำแล้วนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าคนนึงมาลองสัก สิบยี่สิบ ทีมากันสักห้าสิบคนร้อยคนอย่างเงี้ยโอ้โหปืนเท่ากับว่าปืนเนี่ยมันถูกไดไฟไปหลายๆร้อยหลายๆพันครั้งตรงนี้เนี่ยก็อยากจะฝากเอาไว้ครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ